สวัสดีทุกท่านครับ คลิปนี้ผมนำเหรียญรุ่นซื้อที่ดิน หลวงพ่อสดวัดปากน้ำพศ 2534 มาเปิดในราคา 500 บาท ใครสนใจดูแท้ดูชอบนะครับ ติดต่อมาที่ ID Line 0996548794 นะครับ ด้านหน้านะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ตำหนิมีชัดเจนนะครับ ตัวหนังสือชัดเจน ด้านล่างเขียนหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับ ใบหน้าคมชัดนะครับ มาดูขอบเหรียญนะครับ เป็นตัดฉีก ด้านหลัง ด้านบนจะมีคำว่าเหรียญรุ่นซื้อที่ดิน ตรงนี้คือชอช้างนะด้านฝ่ามือ ด้านซ้ายน่าจะเป็นทอธง ด้านล่างคำว่าวัดปากน้ำภาษีเจริญ 2534 นะครับ อักขระยันต์และตัวหนังสือคมชัดนะครับ คมชัดเป็นแท่ง มีเนื้อปิ้นขอบ 500 บาทนะครับ ท่านใดสนใจดูแท้ดูชอบนะครับ ติดต่อมาที่ ID Line 0996548794 นะครับ สุดท้ายขอขอบคุณท่านที่ติดตามดูคลิป และช่วยกดติดตาม กดถูกใจนะครับ ขอให้ท่านพบแต่ความสุขความเจริญทุกท่านนะครับ สวัสดี